สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Alender Force TV นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม PooH7412 เหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น BioShock กันต่อนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ผมรู้สึกมันมีคนมาบอกว่าในเนี้ยมันมีของ ซึ่งมันก็จริงครับ มีคนอยู่ข้างหลังผม เยอะเลยด้วย เดี๋ยวจะหมดแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกลูกลูก โอ้ยเฮ้ยเลือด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 ทันไหมทันไหม ทันครับ โอ้ยเกือบแล้ว มีกระสุนช็อตกันด้วย เฮ้ยมันหมดแล้วนี่นา เดี๋ยวผมมีผมมีอยู่เท่าไหร่แล้ว ไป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 ทำธุระคนเขาทำธุระกันอยู่ จะหมดอีกละ มีเท่านั้น มีอยู่สี่อัน อืม เจ็ด อ๋อมีน้ำแข็งด้วย ไปอีกรอบ เอ๊ะ มีตรงไหนอีก เรามีห้าอันแล้ว หกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ระเบิด ปล่อยให้พึ่งจัดการไป ดีโหลดกระสุนกัน เอ๊ะ ไม้ละ กดผิด โอ้ย อันนี้ อันนี้ล่อซะหมดเลย หนึ่งอันเลยนะเนี่ย โอเค มันต้องมีอีกสิ ในกล่องนะ ครบแล้ว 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 ครบแล้วไงต่อ โอเค ไปหาอีกสองอันนะฮะ เดี๋ยว ดำอยู่ยี่สิบ เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้กัน กดพอดี เฮ้ย ข้างล่างต้องมีของ เจ็ดแล้วหนึ่ง เหลืออันเดียว เหลืออะไร หมดอีกแล้ว ใจเย็น มีบิ๊กแดดดี้อยู่แถวๆนี้ด้วยฮะ ไม่ใช่อันนี้เหรอ มันบอกว่า ให้สำรวจตรงนี้กับ market ตรงแถบนี้ งั้นเราไป market ดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยว Farmer Market อ๋อ มันให้สำรวจแถบนี้หมดเลยนี่น่ะ หึ ใช่ปะ ไม่ใช่ นะ ไม่ใช่ What? นี่ตรงนี้มีของ อ๋อ Big Daddy สวัสดี นี่ใช่ปะเนี่ย นี่คือ ไม่ใช่ บุหรี่ทำให้อีฟขึ้น แต่เลื่อนรถ ไม่ติดสุขภาพจริง หึ เดี๋ยว ลองไปโซนข้างนอกดีกว่า ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละ
Is that someone naughty?
เสียงกิน <laughs> บิ๊กแดดดี้นี่ จะเจอไหมเนี่ย จะเจอซิสเตอร์สักคนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The fire!
เอาโง่อีก ต้องหาจากตัวพวกนี้ฮะ
Andrew Ryan asks you a simple question. Are you a man or a
โอ้โห อุ้ย ต้องมีมันอยู่แถวนี้สักคน มีอีฟ
Hey there, fellas.
ใครมาเฮอะไรแถว
You know that nine out of ten ladies prefer the athletic man?
นี้
Why stay on the sidelines when the new sports designer plasmids can turn you into the jock you always wanted to be? Come and visit us at the Med Baths for a free two-hour trial. You'll appreciate the difference. She will too.
สิ่ง Big Daddy มันอยู่แถวนี้ ต้องกลับไปโซนเดิม มันบอกว่าสามารถหาได้ทั้งสองโซน เดี๋ยวกลับไปซื้อเลือดกัน หกแล้ว วิต้าแชมเบอร์อยู่ตรงนี้ ไป กลับ อุ้ยแต่คิวกิน น่าจะไม่ผิดตรงนี้นะศัตรูเยอะๆมาก ยังฆ่ามันไม่หมดเลย
Don't fight the inevitable. Run out of oxygen sooner
เอ้ย อะไร มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง อะไรอะ What? ศพบั๊กเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยศพติดตัวคนเฉยเลย
Do you have all the components for the Lazarus Vector yet?
นี่ครบ แล้ว
If you do, best head to our crafting station. Then, head back to Langford's lab and put the whole witch's brew in the mister. That should clear this fog right up.
จุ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 เล็งเล็งยังเล็งไม่โดนเลย ตายแล้วผมกากจริงๆต้องเข้าไปอีกแล้วเหรอ กระกระสุนช็อตกันมีอยู่ไม่กี่อันเอง ได้ข่าวว่าป้อมปืนเยอะ เสียบนี่กัน แล้วเสียง Big Daddy มาจากไหน เนี่ยนะ Big Daddy เอา Little Sister อยู่นะ มันไม่มี Big Daddy แต่มันมีแต่ Little มันไม่มี Little Sister มีแต่ Big Daddy เนี่ยนะ เราไม่สนเราไม่ต้องไปสนใจป้อมปืนนะฮะ
I suppose I could use this.
เฮ้ย
I, I might need it one day. Yes, I'm your better.
หมอยังไม่ ไอ้นี่ยังไม่ตายเหรอ อ่ะสรุปตรงข้ามมันเฉยเลย กลับเป็นสไปเซอร์ แล้วไงต่อ เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย ทำไง อืม โอเค ไงต่อ
From the sounds of that you invent, I'm guessing you're the proud papa of a brand new Lazarus Vector. Now drop the vector into a gadget called the Central Misting Control. Then we'll be cooking with gas.
ตรงเนี้ยนะ
Ah, listen to the damn thing gurgle and crank. How long is it gonna take?
It seems Julie's death didn't provide a clear enough lesson to you.
เนี่ย จูเลียตายแล้ว
Perhaps this will suffice.
Ryan's got your number. No doubt he'll be sending company. Best to head back to the lab entrance and seal her up. Might be the only way to keep the splicers out.
ไปทำอะไรนะ ป้องกันเหรอ อะไรสั่นๆ อุ้ย มาแล้ว
You people will never amount to anything!
อย่าไปตบบิ๊กแดดดี้นะนะ
Wounded! I'm bleeding!
โอ้ย
What are you waiting for, boy? Ryan's lads are on their way. Get the lab entrance sealed.
ใจเย็นใจเย็น
I sent you a wee package through the Pneumo. It's not much, but every little bit counts. Did you get that door closed? Good. That should buy some time.
อุ้ย Big Daddy Big Daddy ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรเนี่ยฮะ ยังไงต่อ คือเราต้องยื้อไว้นะ
Come on! Come on already!
ทนไม่ไหวแล้ว ห้องนี้มีอะไรไหม ผมผมมาจากทางเนี้ย ปีนมาเลยเหรอ
Oh, Christ! Here they come!
มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องวางกับระเบิดกัน มาแล้ว เอ้ย ตรงนี้ปิดไว้ งานเข้าแล้ว ดูดูดูมันทำ ดูดูดูมันทำ ไปเลย ไปเป็นพวกเดียวกัน อันนี้โฮมอ๋อ ต้องรอนะฮะ อะไร เสียงคุ้นๆ อันเนี้ยนะ จัดไป มันจะได้ส่งพวกมาให้ได้ เออ ลืมว่าเราคาไปนี่มา ว่าไงต่อ ก็รออยู่ดี ไม่แล้วครับ เสียงข้างบ้าน <laughs> ไงต่อ แสดงว่าต้องมีคนหลงอยู่ในนี้
Welcome to the Circus of Value. Come back when you get some money, buddy.
นี่ไงเสียง
Come here now! Stop wasting my time, you horrid monster! We can see you, you know.
มีอีกยังมีอีก
You're worthless! You're nothing!
หมดแล้ว น่าจะ
For Christ's sake, how long is that damn vector gonna take to cook?
ยังเหรอ ยังต้องรออีกเหรอ
I'm the goddamn doctor!
Must have taken the B-grade plasmid.
มาไฮโลเขาสิงแล้ว นี่ไง โดนไปแล้วหนึ่งดอก
Uncivil, uncouth, uncultivated!
ไอ้พวกนี้
You're about halfway there. Keep your hand on the throttle. Ryan's skin jobs are the time to get complacent.
คอมพลีทไปแล้วสอง เหลืออีกหนึ่ง
I'm opening you up!
เอ้ย มาแล้ว
Coward! You got nothing!
ใจเย็น โอ้ ทำไมรอบนี้มันเยอะเกินไปละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย
Is the vector ready? What are you waiting for? Hit the damn switch!
รู้สึกจะมีคนตามมาเรื่อยๆ
Well done, lad. Take a deep breath and enjoy it. Then head over to Rolling Hills and get the Bathysphere. Next stop is Ryan's house. It's time for blood.
ได้เวลานองเลือดแล้ว มันบอกว่าสถานีต่อไปคือบ้านที่อยู่อาศัยของไรอัน แอนดรูไรอันของเรานะฮะ แต่ว่าแอตลาสคือแบบเขาแค้น what อุ้ย ไปแล้ว อันนี้ก็ตามมาจัง โอ้โห รู้สึกสดชื่น
Why are you so resistant to the traditional methods of separating a man from his soul?
Rapture Metro สถานีรถไฟ Rapture นี่คือ สถานีรถไฟ
You're not C I A, are you?
ไป
You belong to Atlas.
ไปไหนอะ
One roach I can't seem to exterminate.
ไปไหนนะ
Don't worry. I just need time to find the proper poison.
ไปไหนอะ เนี่ยเหรอ ไปไหนอะ น่าจะนี่แหละ มืด ถึงแล้ว ใช่ ผมว่าน่าจะตรงนี้แหละ
You're almost there. The spear to Ryan is up on ahead. Ryan's handed the keys to Fort Frolic over to a guy named Sander Cohen. Cohen's an artist, says some. He's a Section eight, says I.
โคแฮน
I've seen all kinds of cutthroats,
ลูกน้องโคนัน
freaks, and hard cases in my life.
ไม่ใช่ละ
But Cohen, he's a real lunatic.
เสียงอะไรแปลกๆครับ
Psychopath.
โดนขึ้น
Vandalism is a serious crime.
มีงี้ด้วยเหรอ
Vandals are parasites. Vandalism is a serious crime.
แล้วทำไมเดินช้าจังเนี่ย
Vandals are parasites.
นี่อยู่นี่ ไป เต็ม ต้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องนั่งไปอีกเหรอ คือเราต้องนั่งไปอีกเหรอ เอ้า อะไรเนี่ย อะไร เกิดอะไรขึ้น
Ah,
อุ้ย
that's better. Atlas Ryan. Atlas Ryan.
โคแฮน
Da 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 da. Time was, you could get something decent on the radio.
จากไหนเนี่ยพูดจากไหนเนี่ย
The artist has a duty to seduce the ear and delight the spirit. So say goodbye to those two blowhards and hello to an evening with Sander Cohen.
หาแซนเดอร์โคแฮน หาตัวโคแฮน
No, I haven't seen a sign of real life down here in months.
What?
Let's see if you're just another Johnny-come-lately.
เปิดประตูไม่ได้อีก
Or maybe something more.
เปิดประตูดิ
You ruined me!
You got no friends here! That's all you got?
Come here and
อุ้ย ช็อตเลย
Come on!
เอ้ย ไหนต่อ มีอะไรอีก
I didn't mean any.
Nicely done. Where did you stop?
ไม่รู้สินะ
Where you going, honey?
Come on! I just want to talk! You no slicer!
ริวจะไม่ชน
Don't run! Always run!
มันต้องไปไงอ่ะ ถามจริง
Oh, I can smell the malt
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
currants. I've waited so long for something tasty to come to this little burg, but all that pass are yokels and rubes. Where are my manners? Come in! Come in! Sander Cohen awaits you at the Fleet Hall.
ผมว่ามันต้องเป็นคนบ้าแน่เลย นะ เปิดละ โอเคครับ ผมว่ามันควรถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วครับ
Welcome to Fort Frolic.
ถึงเวลาจบของ part นี้แล้ว เพราะรู้สึกว่า frame rate มันเริ่มตกตกลงๆแสดงว่าดิสมันเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับ
Thank me for jamming the transmissions of those boors, Atlas and Ryan.
ยังไงก็ part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Let them have.